สวัสดีครับ พบกับข่าวสั้นเรื่องฟุตบอล โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง เปิดอันดับท็อป 5 นักเตะทีมชาติไทย ที่วิ่งเยอะที่สุดจากเกมชนะศรีลังกา 1-0 ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก โดยเจ้านิวพีรดล ฉ่ำรัศมี ครองอันดับ 1 2 นัดติดต่อกัน ไม่แปลกใจที่เป็นอาวุธอันโปรดปรานของมาซาทาดะ อิชิอิ 5 นักเตะมีใครกันบ้าง 1. พีรดล ฉ่ำรัศมี วิ่งไป 9.4 กิโลเมตร 2. วีรเทพ ป้อมพันธ์ 9.3 กิโลเมตร 3. นิโคลัส มิคเกลสัน 9.1 กิโลเมตร 4. โจนาธาน เข็มดี 9 กิโลเมตร 5. เอเลียส ดอเลาะ 8.7 กิโลเมตร
คิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวสั้นเรื่องฟุตบอล โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง เปิดอันดับท็อป 5 นักเตะทีมชาติไทย ที่วิ่งเยอะที่สุดจากเกมชนะศรีลังกา 1-0 ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก โดยเจ้านิวพีรดล ฉ่ำรัศมี ครองอันดับ 1 2 นัดติดต่อกัน ไม่แปลกใจที่เป็นอาวุธอันโปรดปรานของมาซาทาดะ อิชิอิ 5 นักเตะมีใครกันบ้าง 1. พีรดล ฉ่ำรัศมี วิ่งไป 9.4 กิโลเมตร 2. วีรเทพ ป้อมพันธ์ 9.3 กิโลเมตร 3. นิโคลัส มิคเกลสัน 9.1 กิโลเมตร 4. โจนาธาน เข็มดี 9 กิโลเมตร 5. เอเลียส ดอเลาะ 8.7 กิโลเมตร
คิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ